สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้เสาร์วันที่ 23 สิงหาคม 2566 นะครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งบรรยากาศของโรงเรียนนะครับหนองเต่าเพชรเจริญนะครับ มื้อนี้ หลังจากที่เด็กน้อยทำความ สะอาดนะครับเฮ็ดกิจกรรมหน้าเสาธงเรียบร้อยนะครับ เด็กน้อยเขาเรียนตามปกตินะครับ นี่คือสภาพบรรยากาศทั่วๆไป นะครับ โดยรอบนะครับบริเวณโรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ โรงเรียนขนาดเล็ก อยู่ในเขตพื้นที่บริการของอำเภอนาตาลนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลพังเคนอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีจำนวน นักเรียน 95 คนนะครับ มีบุคลากรทางการศึกษาอยู่ รวมทั้งหมดทั้งสิ้น 13 คนนะครับ นี่คือสภาพบรรยากาศนะครับ สภาพบรรยากาศโดยรอบโดยรวมทั่วๆไป ซึ่งช่วงนี้นะครับทางโรงเรียน นะครับอยู่ในช่วงที่กำลัง ดำเนินการต่อเติมปรับปรุงก่อสร้างอาคารเรียนอนุบาลนะครับ อนุบาลเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่าก่อสร้างไปฮอดไสนะครับ ซึ่งเฮาได้รับงบประมาณนะครับ งบประมาณ จากการระดมทุนนะครับเฮ็ดผ้าป่าเพื่อการศึกษางบสมทบเพื่อสร้างอาคารเรียนนะครับ อนุบาล ซึ่งเมื่อวันที่ 21 นะครับ สร้างก็ได้ไป สั่งของนะครับ ซึ่งเขาก็ได้มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังดำเนินการต่อเติมก่อสร้างนะครับ ปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่มันบ่ดีนะครับก็ฝากพี่น้อง เบิ่งแยงซอยกันนะครับ เพื่อลูกหลานเฮานะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ นะครับ เป็นอาคารเรียนหลังนี้ครับนะครับ อยู่ในส่วนหน้าด้านหน้าของอาคารนะครับ นะครับ เนี่ยนะ มีทั้งหมด2ห้องเรียนนะครับ2ห้องใหญ่ขนาด ประมาณ 7 เมตรนะครับ7 เมตร7คูณ7 เมตรนะครับ ที่เราเห็นตอนนี้นะครับ เป็นกระเบื้องนะครับ เป็นกระเบื้อง ซึ่งสร้างเพิ่นได้ไปสั่งนะครับได้ไปสั่งมาแล้วเป็นกระเบื้องอย่างดีนะครับ เป็นกระเบื้องอย่างดี เป็นพื้นปาเก้นะครับ เป็นปาเก้อย่างดีนะครับ เกรด A นะครับ ของมีคุณภาพนะครับ ซึ่งปาเก้นี่พื้นปาเก้ตรงนี้นะครับ กะ จะได้เอาเข้าไป ปูบริเวณด้านในนะครับ คือปาเก้เนี่ย เขาจะปูนะครับปูพื้นนะปาเก้บริเวณด้านในนะครับ ในห้องภายในบริเวณนี้นะครับ บริเวณส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าห้อง กว้างขวางนะครับกว้างขวางเล็กน้อยก็คงจะมีหม่องเรียนหม่องอยู่อาศัยนะครับ เติมนะครับ เฮ้ย สำหรับกระเบื้องอีกลายนึงครับเป็นลายหินนะครับเป็นลายหิน นะครับอันนี้คือจะใส่ปูด้านหน้านะครับปูด้านหน้านะครับด้านหน้าอาคาร นะครับก็คือในส่วนนี้นะครับด้านหน้าอาคารส่วนนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้ ตัวนี้ แล้วด้านหน้านะครับ ขอ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับผ่านสื่อนะครับผ่านสื่อในช่องนะครับนี่คือด้านในนะครับ อันนั้นเป็นปูนนะครับมีปูนนะครับเอามาแล้วนะครับ สลับปูนนะครับสลับปูนก็จะ เอามา สร้างนะครับเอามา สร้างในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำเขาจะแยกส่วนกับอาคารนะครับจะแยกส่วนกับอาคาร นะครับคืออยู่ในส่วนนี้นะครับส่วนด้านหลัง นะครับด้านหลังส่วนนี้นะครับ จะเป็นห้องน้ำนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ นะครับ ซึ่งเฮากะ ทางสร้างเพิ่นก็ได้เอาอุปกรณ์นะครับเอาวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างมาเพื่อที่จะดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้ฝนตกนะครับบ่สามารถดำเนินการได้นะครับคือจากส่วนนี้อยู่ในส่วนด้านหลังนะครับอยู่ในส่วนด้านหลัง นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับส่วนนี้ด้านหลังของอาคารนะครับส่วนด้านหลังของอาคารก็จะมีเนื้อที่พอสมควรนะครับก็มีโครงการว่าจะเฮ็ดเป็นสัดส่วนนะครับเพื่อที่จะ สร้าง เป็นที่รับประทานอาหารของ นักเรียนอนุบาลนะครับแยกส่วนออกมาอีกเทื่อนึงนะครับในส่วนด้านหลัง นะครับในส่วนด้านหลัง นะฮะ คือส่วนนี้นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ก่อสร้างห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ร้านวัสดุเพิ่งกับเพิ่งเอาอุปกรณ์มาส่งนะครับวัสดุก่อสร้างมาส่งอิฐหินปูนทรายนะครับท่อน้ำทิ้งน้ำเสียนะครับอิฐหินปูนทราย มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งคาดว่าหลังจากที่ผ่านพ้นพายุไป นะครับสร้างเพิ่นก็สิได้เข้ามา ดำเนินการก่อสร้างนะครับ ให้มันแล้วเสร็จ ให้มันได้ใช้งาน ให้เด็กน้อยได้มีหม่องห้องน้ำนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้อำนวยความสะดวกนะครับ เป็นบริเวณด้านหลังในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีดำเนินการสร้างห้องน้ำ แล้วก็ในส่วนของอาคารนะครับ ในส่วนของอาคารมื้อวานนะครับ ก็ช่างเพิ่นก็ได้เข้ามาเดินนะครับ เดินสายไฟนะครับ เดินสายไฟไว้นะครับ เดินสายไฟไว้นะครับ ส่วนนี้ครับ ไฟ ซึ่งภายในนะครับ ก็จะมีเดินปลั๊กไว้ทั้งหมดสามจุดนะครับ สามจุด เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับทีวี แล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้ครูบาอาจารย์เพิ่นที่ได้อยู่กับเด็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมครับผม พัดลมทั้งหมดห้องละสี่ตัวนะครับ สี่ตัว สิได้ใช้นะครับ สิได้ใช้ พอได้เด็กน้อยได้นอนเว็นนะครับ หลังจากที่ตามบทบาทนะครับ ตามระดับพัฒนาการของเด็กน้อยนะครับ อันนี้คือก็ขอชี้แจงนะครับ ผ่านสื่อตรงนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้บักหล้าบ้านสวนนำนะครับ กะสิดำเนินการนะ ให้เสร็จสิ้นในเร็ววันนะครับ ช่วงนี้ก็ตกลงนะครับ กับผู้รับเหมานะครับ ในการดำเนินการปรับปรุงต่อเติมในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขอแจ้งนะครับ ไปยังพี่น้องป้องปายนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับงานผ้าป่าที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมนะครับ 2566 ที่ผ่านมานะครับ โรงเรียนได้ทำการจัดสร้างนะครับ ร่วมจัดผ้าป่านะครับ ผ้าป่าสามัคคี เพื่อที่จะหาเงินสมทบนะครับ ในการก่อสร้างอาคารในตรงนี้นะครับ ก็ขอฝากพี่น้องได้ติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บักหล้าบ้านสวน ก็ขอฝากคลิปนะครับ ให้พี่น้องป้องปายได้ติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อครับ พี่น้องครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ